สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูม DCAR ครั้งนะครับแล้วก็มาพบกับผม
ครับ
X แล้วก็
เบส DCAR ครับ เอารถมานำเสนอหน่อย หายไปนานลูกค้าถามเยอะ ตอนนี้มีแล้วมาได้แล้ว
แล้วก็คนที่ถามหาอยู่ว่ากลับมาได้แล้ว
ได้รถไปแล้ว
อย่าเพิ่งได้เอากลับมาเอาก่อนโอเคครับ
เอาอย่าเพิ่งได้โอเค มากับเจ้า HRV ครับ ปี สองพันสิบห้า
เป็นตัว E เครื่อง หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปด หรือ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองนะครับ
ก็คือรองท็อปครับ
ก็อธิบายหน่อย E กับ อี แอล มันยังไง
ภายในเหมือนกันหมดเลยครับ
ครับผม
แตกต่างที่หลังคาคือตัว อี แอล จะมีสลูปนะครับ
แค่นั้นเอง
ใช่ พวกออปชันอะไรเหมือนกันหมด
ใช่ครับผมก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็ไม่ชอบก็
นะครับ ไม่ชอบหลังคาก็เป็นตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้ก็ได้ ใช่ครับคันนี้ก็มากับสีแดงแก้วแล้วกัน
แดง ทางเราเป็นคนทำเองด้วย
ใช่เดิมมาเป็นสีเทา แล้วเรารู้สึกว่าอยากแต่งอ่ะ
มันไม่สปอร์ตอ่ะ
เออเอาสักหน่อย
ไฟหน้าเราเป็นตัว Daylight แล้ว
ไฟโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟตัดหมอกกระจังหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียม ลงตัวสุดๆนะครับ จัดทรงให้พร้อม
จัดทรงมาพร้อมครับอันนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่ด้วยอาร์
ครับ ลอง
อี สามสิบ ขอบสิบเจ็ด
ครับผม
นั่นเอง
ขอบสิบเจ็ด สวยแน่นอนนะครับ
หูกระจกก็คือจะมีไฟเลี้ยวเป็น
โอ้กระจก
Daylight เหมือนกัน ก็คือโฉบเฉี่ยวขึ้น ไฟครับ มันจะออกแบบเหลี่ยมๆโฉบเฉี่ยวสปอร์ตสปอร์ตนะครับ
อ่ามีปัดหลังให้แก๊ปหลังไฟทับทิมเบรกในเรื่องของเรื่องการชนไม่ต้องห่วงไม่มีแน่นอนครับ
โรงงาน การชนนี่
ถึงรถจะเราทำสีมา แต่สังเกตได้จากร่องเดิมตำหนิเดิมความคมของเม็ดอาร์คร่องทุกอย่างเดิมสนิท
มี มีอยู่ เดิมสนิท
นะครับ HRV ก็อย่างที่รู้กว้าง
กว้างมากกว้างมาก
ยางอะไหล่ครบสีเดิมกาวเดิมทุกอย่าง
นะครับสีเดิม
HRV พับเบาะได้ด้วยใช่ไหมครับพี่เอ็กซ์
พับบอได้ครับ
อเนกประสงค์จะเก็บของหรือจะไปเที่ยวแคมป์ช่วงนี้หน้าฝนบางคนก็เปิดท้ายหันออกทะเลนั่งในกลางโต๊ะญี่ปุ่นตัวหนึ่ง
นี่ ใช่ นี่ สบาย บอกเลยโอ้โห
กว้างจริงครับโหท่อ X สูงมากด้วย X สูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบนอนสบาย HRV ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ keyless แล้วสามารถกดได้ที่ประตูด้วย
ไม่ต้องควักกุญแจออกมาว่าง่าย
ใช่เก็บไว้ในกระเป๋าพอกดปุ่มก็สามารถปลดล็อกได้เลยหรือล็อกได้เลยนะครับพวงมาลัยก็จะมีระบบ
ครับผม ครับ
Cruise Control ระบบความบันเทิงฝั่งซ้ายขวาครบแอร์ดิจิตอลวิทยุมีกล้องถอยเบรกมือนี่จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วในส่วนของภายในบ้างก็เป็นเบาะหนังสีดำสปอร์ตรถเราสีแดงอยู่แล้วภายในคอนโซลคอนโซลสีดำนะครับถือว่าสะอาดด้วยเพราะว่าเลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากๆเพียง
อ่า นี่
หกหมื่น กว่าเท่านั้นเองรถประมาณเจ็ดปีมันดูใหม่มากก็คือภายในนี้ไม่ต้องสืบผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน สิบเปอร์เซ็นต์
จริง
ตีเป็นรถมือสองไปนะครับอาจจะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยจากการใช้งาน
คันนี้เรื่องของการชนก็อย่างที่บอกไม่มีชนหนักแน่นอนเราการันตีอยู่แล้วเรื่องนี้
ครับผม อ่า ใช่แล้วครับ
นะครับเครื่องอย่างที่เอ็กบอกไปเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี รหัส อาร์ สิบแปด ประหยัดน้ำมันไหมผมว่าก็
ไม่กินจนเกินไป
ไม่กินจนเกินไปแล้วก็ไม่ประหยัดจนเกินไปอยู่ระดับกลางๆเครื่องยนต์ ซีซี กับ body รถ
body มันมันสมส่วนครับผม
มันสมส่วนกันมันไปได้กันสบายๆแต่อัตราเร่งนี่ไม่ต้องพูดถึง
ใช่แล้ว อ่า
HRV ขับมันแน่นอน
ปื๊ดปื๊ด paddle shift ด้วย
และไม่ต้องห่วงนะครับเห็นเราจัดทรงขนาดนี้เครื่องเดิม
ครับ
X ไม่มีการแกะไม่มีการอะไรเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเราขึ้นเหนือ
ถูกต้อง ล่องใต้
ล่องใต้สบายขออย่างเดียวตอนนี้
ยังไง
อย่าลุยน้ำ ต่อให้เครื่องดีขนาดไหนป้ายแดงขนาดไหนพังแน่นอนนะครับรถสวยๆ
รถ
HRV อเนกประสงค์สายสปอร์ต
สายสปอร์ต
อ่าสีแดงล้อใหม่ยางใหม่
ครับผม
เสนอขายอยู่เพียง
คันนี้เสนอขายอยู่เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
ห้าเก้าเก้าผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
เครดิตดีผ่อนเดือนละประมาณหมื่นพัน
ประมาณหมื่นพันนะครับ
หกปีนะครับ
หกปี
อ่า
โอเคก็เงินเดือนก็สองเท่า
สองเท่าของค่างวดก็ตีไปสักประมาณ สองหมื่นสองพัน up แล้วกัน
สองหมื่นสองอ่ะโอเค
สองหมื่นสองพัน up แล้วกัน
รายได้สองหมื่นสองเข้ามาเลย
เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย
สบายสบาย รายได้ไม่ถึงก็กู้ร่วมได้
กู้รวมได้อีก
เข้ามาคุยกันนะครับ
เข้ามาคุยกัน
โอเคครับถ้าอยากซื้อรถคันนี้ติดต่อพวกผมได้เลยเริ่มจากเอ็กก่อนเลยครับ
ครับผมติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า หก เก้า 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 หก ได้เลยครับ แล้วก็มีพี่เบสครับผม
ครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หก แปด หก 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 แปดครับผม
ครับแล้วก็จะมีเซลล์อีกคนนึงวันนี้เขาหยุดก็ปล่อยเขาไปให้เขานอนต่อไปเราไม่ต้องพูด
ครับให้เขานอนต่อไปนะครับ ครับผม
<laughs> วันนี้เราเอาสองคนพอ
ได้ก็เดี๋ยวถ้าอยากเห็นเจาะลึกกว่านี้ติดต่อเข้ามาหรือดูรูปในเพจได้เลย
ครับผม ดูในเพจได้เลยเดี๋ยววันนี้น่าจะลงแล้วก่อนคลิป
ครับผม อ่า
on air
ครับครับผมใช่ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลงเรียบร้อย ขอตัวลาไปก่อน ครับ